ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาเที่ยวชมบรรยากาศ แล้วก็ชมภาพวิวทิวทัศน์ของ สวนถั่วฝักยาวนะคะของน้องชายค่ะ เดี๋ยวเราชมภาพพร้อมๆกันนะคะ ค่ะก็รู้สึกว่าจะมีอยู่หลาย หลาย ร่องเหมือนกันนะคะ ก็ จะเรียกร่องดีกว่า ค่ะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า จะเก็บไปกี่รุ่นแล้ว แต่ที่รู้ๆก็ เห็น อย่างอย่างที่เห็นนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีฝักสักเท่าไหร่ แต่คิดว่า เก็บไปแล้วนะคะ ก็เขาจะมี คนมา ช่วยเก็บอยู่ ก็ไม่เจอเจ้าของสวนนะคะ มาก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะเข้ามา เป็นสวนของน้องชายค่ะ สารพัดเมนูกับข้าวนะคะ พูดถึงถั่วฝักยาว เราสามารถนำ ไปตำ ตำถั่วนะคะตำถั่ว ตำคล้ายๆกับตำส้มตำ หรือจะทำผัดกะเพรา ใส่หมูใส่ไก่ ก็ได้หลายอย่างนะคะ หรือว่าจะ ทำ ถั่วดองก็ได้นะคะ ไว้ทานกับน้ำพริกหรือขนมจีนอร่อยมากค่ะเมนู เยอะแยะสารพัด ภาพก็อาจจะ ไม่ค่อยสวยนะคะ ค่ะที่เห็นด้านล่างก็ รู้สึกว่าจะเป็น ผ้ายางนะคะ ก็คลุมไม่ให้ดินไม่ให้ดินแห้งแล้วก็ช่วยคลุมไม่ให้วัชพืช ขึ้นนะคะ ค่ะก็ยุงเยอะนะคะ ประมาณรู้สึกว่าจะเก้าโมงเช้าน่าจะได้ค่ะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการติดตามชมคลิปวิดีโอ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ